อุปาทานโคจฉกะ เจ็ดร้อยแปดสิบ ธรรมเป็นอุปาทานเป็นไฉน อุปาทานสี่คือ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บรรดาอุปาทานสี่นั้น กามุปาทานเป็นไฉน ความพอใจคือความใคร่ ความกำหนัดคือความใคร่ ความเพลิดเพลินคือความใคร่ ตัณหาคือความใคร่ สิเนหาคือความใคร่ ความเร่าร้อนคือความใคร่ ความสยบคือความใคร่ ความหมกมุ่นคือความใคร่ในกามทั้งหลายอันใด นี้เรียกว่ากามุปาทาน เจ็ดร้อยแปดสิบสอง บรรดาอุปาทานสี่นั้น ทิฏฐุปาทานเป็นไฉน ความเห็นว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผล การบูชาไม่มีผล การบวงสรวงไม่มีผล ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี ละถึง การถือเอาโดยวิปลาสมีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่าทิฏฐุปาทาน เว้นศีลปตุปาทานและอัตตวาทุปาทานเสีย มิจฉาทิฏฐิทั้งหมดจัดเป็นทิฏฐุปาทาน